Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only
สวัสดีพี่น้องป้องปาย มื้อนี้เอสเอลเฮ็ดก้อยดิบ ก้อยสมุนไพรเนาะค่ะ ก้อยเหนียวเขาเอิ้นเนาะ จักสิเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ เอสเอลเอิ้นจั่งซี้ล่ะพี่น้องคะ เฮ็ดก้อยเหนียว ก้อยดิบ ก้อยเหนียว ทอดพริกใส่นำ ผักหลายๆ เนาะค่ะพี่น้องคะ มาเด้อ มาเด้อค่ะพี่น้อง กินก้อย ก้อย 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 ก้อยดิบ กับพริกทอดกรอบพี่น้องคะ มาเด้อค่ะ
สวัสดีพี่น้องป้องปาย สวัสดีทุกผู้ทุกคน สวัสดีเอฟซีทุกท่านเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้อยู่บ้านค่ะ มีแดดอยู่ แต่ว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ เริ่มเข้าไปในทางที่สิติดลบเนาะค่ะ มันยังบ่ทันได้ติดลบดอก แต่ว่าบรรยากาศคือมันสิเริ่มเข้าหน้าหนาวของประเทศ Denmark เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันคือสิมืดๆ พี่น้อง เอา จะเว้าหลาย มื้อนี้เอสเอลอยากกินก้อยเนื้อพี่น้องค่ะ ก็เลยก้อยดิบ ก้อยสมุนไพร เอสเอลต้องขอโทษพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่บ่กินดิบเด้อค่ะ บ่กินเนื้อ บ่กินดิบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่านี่ก้อยสมุนไพรใส่ น้ำลายไหลพี่น้องค่ะ คือว่าเอสเอลเฮ็ดสูตรพิสดารเนาะ สูตรพิสดารนี่ก็คือก้อยเหนียวขยำ ใส่ขิง ใส่หอม หอมหัวใหญ่เนาะ เพราะว่าหอมแดงเฮาบ่มี เฮาก็ปรุงแต่งเอาเนาะค่ะ แล้วก็มีขิง มีอันนี้ล่ะ ผ้าขี้ริ้วนำเนาะ ใส่อันต้มแล้วก็มาซอยใส่นำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตามมีตามเกิดอยู่เมืองนอก มีหยังก็ใส่ๆ ลงไปให้มันแซ่บมันนัว ก็สิมีสะระแหน่ที่ปลูกไว้เนาะ แล้วก็ผักชีนี่เนาะ นี่ สะระแหน่ก็ปลูกไว้เองนี่ค่ะ จิ้มซื้อมาแล้วก็มาจิ้มไว้ มันก็เกิดเองนี่เนาะ นี่ค่ะพี่น้องคะ หุ่นผักก็เหี่ยลงไปแล้ว ผักมันล้นถาดพี่น้องคะ นี่ ก็ใส่ผักอันนี้ ใส่อันนี้สะระแหน่เนาะ ปลูกจนออกดอกพี่น้องคะ มื้อนั้นหมู่มาก็ตัดไป ตัดให้หมู่ไปตั้งหลาย อันนี้ผักอีตู่มันกินกับบ่ได้เนาะ บ่ได้จิ้มโหระพาไว้พี่น้อง น้ำลายไหล อันเอามีดมานำสิมาอันฟันอันนี้ล่ะพี่น้องคะ ว่านำบ่เนาะ แซ่บๆนัวๆน้ำลายไหลพี่น้อง เอสแอลอยากกิน บ่ได้เฮ็ดกินโดนเนาะ อันนี้ก็คือบักพริกทอดเนาะ พริกทอดค่ะพี่น้องคะ นี่เนาะ พริกสดก็ขยำใส่ในนี่เม็ดน้อยๆ ขี้หนูลูกโดดค่ะพี่น้อง เห็นบ่นี่ น้อยๆ จี้ๆ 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 เห็นนำบ่ ก็ขยำขยำมันเหนียวมันก็อยู่ในนี่แหละเนาะค่ะ ใส่ข้าวคั่วเนาะ นำ ตามจริงอะ สูตรสมุนไพรนี่ มันต้องซอยอะ ตะไคร้ คั่วตะไคร้ แล้วก็ข่า ข่านำเนาะพี่น้อง แต่นี่บ่ได้แบบว่ามันฟ้าวนะ มันยากแหม ก็เลยได้ใส่แต่ขิง <laughs> มามาพี่น้องคะ น้ำลายไหล แล้วก็บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย ได้ตักข้าวสวยมาถ้วยหนึ่งเนาะ แก้ขัดไปก่อน มื้อแลงเขาสินึ่งข้าวเหนียวเนาะ สิกัดทางนี้ก็มันคือสิแข็งๆ สิกัดได้บ่ล่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคันกินได้เบิดนี่มันเป็นสมุนไพรเนาะ เป็นยาพี่น้องคะ เป็นยาทั้งนั้นนะคะ เฮามาซั่วมาลั่วกันเลย น้ำลายไหลแล้ว มันบ่มีข้าวเหนียวตุ๋ยเด้พี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาก็เอามือนี่ล่ะตุ๋ยมันโลดเนาะ แต่ว่าเฮาสิเอาหยังกับแกล้มก่อนล่ะ โอ้ย น้ำลายไหล นี่ บักพริกเขียว เดี๋ยว ปั๊บ ถ้วยนี่เห็นไหมพี่น้อง เหนียว เพราะว่าใส่ข้าวคั่วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันใส่อันนั้นไปนำ มันก็เลยแฮ่งเหนียวนุ่มเนาะ นี่ มันเผ็ดแล้วก็หอมพร้อมพี่น้อง เพราะว่าเฮาทอดเนาะ แล้วทดสอบ มาเด้อ ผู้ใดอยากกินก้อยสมุนไพร แซ่บ ลืมบอกไป กระเทียมก็ซอยใส่เด้อพี่น้องคะ คำใหญ่ๆ ช้อนส้อมก็มาพี่น้อง ผักนี่มันกรอบดี กล้องอยู่ไกลบ่พี่น้อง ตักเข้ามาไว้พี่น้อง แต่ว่า เดี๋ยวเอาอวดพี่น้องกัน หนักเด้อค่ะ มาค่ะ
ผักค่ะ ผักหลายๆ ยั่วๆ ยั่วๆ ยั่วพี่น้องเนาะ มากินต่อสิ
เม็ดมันแก่มันก็สิปาด นี่เนาะ มันก็สิเอาเม็ดมันออก คันแม่นเป็นเด็กน้อยอยู่ก็สิยำได้เบิดเนาะ แต่ว่าแข้วผู้เฒ่ายำบ่ค่อยได้ล่ะพี่น้องคะ บ่ค่อยได้ออกไปหาเก็บเห็ด ก็เลยคิดฮอดพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดแนวมันอยากกินนี่แหละ มานั่งกินแล้วก็คุยกับพี่น้องไปนำเนาะค่ะ พี่น้องคะ เดี๋ยวคันกินข้าวมันจะอิ่มเร็ว แตงกวาก็เอามา มันโผ โผคล้ายๆ ต้นหอมเนาะค่ะ แต่ว่าทางนี้เขาเอิ้นต้นโผเนาะ มันก็ซอยใส่คือกันต้นโผ บ่ได้ซอยหอม ต้นหอมใส่หรอก ซอยต้นนี่ใส่ เพราะว่ารสชาติมันคือกันพี่น้อง เนาะ ต้นโผเนาะ เครื่องหอมเครื่องกระเทียมบ่ รสชาติของมันก็เลย ม่วนโลดเนาะพี่น้องคะ มันเหนียวเด้อพี่น้อง เหนียวติดเลย เพราะว่า SL ขยำให้มันเข้าเครื่องเนาะ แซ่บ กินกับอันนี้แซ่บ มาลูกชาย พริกยี่ห้อนี้ก็ลางเทื่อก็เผ็ดเด้ ก็ต้องหน่วย หน่วยนี้บ่ถ่ายเนาะ คำใหญ่ๆ พี่น้อง ช่วงนี้บ่ได้ออกไปย่างป่าหาเก็บเห็ดเนาะ ก็มันเปลี่ยนอากาศแล้ว เห็ดผึ้งก็สิบ่ค่อยมี แล้วก็รอเบิ่งว่ามันสิมีเห็ดขอนสนกับเห็ดดำเนาะ บ้านบ่พี่น้อง ก็อยู่บ้าน บ่มีคลิปลง เบิ่งแต่ข่าว เดี๋ยวนี้เบิ่งข่าวการเมืองหลายๆ พี่น้อง <laughs> ข่าวอันอิหยังคะล่ะ มาเว้าสู่พี่น้องฟังจักหน่อยเนาะ ผู้ลางคนอาจสิบ่มีเวลาเบิ่งข่าว แต่อาจสิมาเบิ่งคลิปของเอสแอลก็ได้เนาะพี่น้องคะ อันเขาเอิ้นคลิป เอ้า เขาเอิ้นอิหยังอะ นักเลงยิงตำรวจตายเนาะ แล้วก็มีอิหยังอีกอะ ข่าวอิหยังอีก ข่าวอันมิจฉาชีพ มิจฉาชีพก็ โอ้ เก่งเนาะพี่น้องค่ะ อันตรายเนาะ คันรับโทรศัพท์คนบ่ฮู้จักนี่สิกล้ารับบ่ล่ะ หึ มันสิบ่ดูดสนอเงินไปเบิดติพี่น้อง เนาะ เอสแอลบ่กล้ารับเลย อัน หว่างเดือนที่แล้ว เดือนก่อน หว่างช่วงโทรดูดู เอสแอลอยู่เมืองนอกบ่กล้ารับ เพราะว่าอันค่าโทรศัพท์ อัน เพราะว่าเบอร์ไทยเนาะ เอามานำเนาะ โทร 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 มีแต่เบอร์แปลกๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้อง เอสแอลก็บ่รับจักเทื่อ อันกลับไปเมืองไทยก็มีรับอยู่เทื่อสองเทื่อ แต่ว่าอันนั้นพวกขายประกันเนาะพี่น้อง <laughs> โทรจนรำคาญน่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดประกัน เฮาก็สิเฮ็ดดอก อันประกันแนวใดก็เลยเนาะ แต่โทร จักว่าจักคนมื้อหนึ่ง มันโพดโพ คนเขาอยากเฮ็ดก็สิไปปรึกษาไปเฮ็ดดอกเนาะ ประกัน ส่วนมากประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพนี่ก็เฮ็ดไว้แล้วเนาะ แต่ว่าอันประกันรถประกันลาน่ะนะ เพราะมันครบกำหนดใกล้สิเบิด มันโทร โทร โทร กระดอกกระเดะพี่น้องเอ้ย เฮาสิเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ด เดี๋ยวก็ติ๊งหนองติ๊งหนองเน่งหนองนองนองหนองนองนองเน่ง <laughs> รำคาญเนอะเฮากำลังเฮ็ดธุระอยู่กับน้องเดียวกับน้องเน่งน้องเน่งมาแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่อันแนวเดียว เนาะ ก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังมันรำคาญอีหลีเนาะ อันผู้ใดเคยพ้อแบบนี้บ่แต่ว่าเคยถามอันหมู่พวกเพื่อนๆอยู่เด้ล่ะเขาก็ว่าเขาก็โดนคือกันโดนคือกันโทรกระดอกกระแด่จังซี่ล่ะอันคือว่าเขาได้ข้อมูลเข้าไปเนาะอัน ฮู้ว่ารถเฮาก็สิเบิดอันประกันมันก็โทร จักบริษัทใดแน่เดี๋ยวโทรเอาโทรเอา บ่เป็นอันกินอันนอนเนาะบัดทีนี้มาอยู่ทางพี้เวลามันต่างกันพี่น้องเอ๋ย ห่างกันตั้ง5-6 ชั่วโมงเนาะ โทรทางพี้มันก็นอนโนคนแหม โมโหปิดเสียงไว้ปิดเสียงไว้แต่ว่ามันระบบสั่นมันก็นืดนืดนืดอยู่จั่งซี้นะพี่น้อง เอา คุยยาวขนาดอีกแล้วเลยกินต่อพี่น้อง เดี๋ยว ข้าวตักมาพี่น้องทิมข้าวก่อนจักหน่อย ข้าวใส่ปากก่อนกินครับ กินต่อกินต่อพี่น้อง เมาม้อยพี่น้องฟังพี่น้องรำคาญอีกละ เอากินมากิน กินก้อย สู่พี่น้องจะได้ หาแนวมาเว้าอีกคือเก่า <laughs> เอามาแบ่งปันเนาะพี่น้องมาความรู้สึกของเฮาแหม ว่านำบ่ เอา กินต่อพี่น้อง มันค่อย วางขม อ้าวขมนิดหน่อยนึง กินลงไปแสบท้องยาวพี่น้องเพราะว่าเอเดลกินแต่อันนี้ก็ผักกับพริก กินได้บ่ได้ยกนมมาซดบ่ สิกินนมเจ้าของก็กินบ่ถึงดอกพี่น้อง <laughs> คุยเล่นคุยหัวขอโทษขออภัยเด้อคำหยาบคำคายคำใดก็เลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเอเดลเป็นคน ขี้เล่น เอาม่วนเนาะพี่น้องเนาะเอ้า เฮ็ดไหน คนอยากหาม่วนเนาะ ซีเรียสซีเรียสมันเฒ่าเร็วเด้อพี่น้องคะ ไปเบิ่งแต่อันคลิปเขาเก็บเห็ดแล้วเจ้าของบ่ได้ไปเก็บเห็ดไปหาเบิ่งคลิป ทางใดเขาเก็บเห็ดก็ไปทางนั้นล่ะ เบิดมื้อ เบิ่งอย่างตาแฉะ เนาะ สองอย่าง คลิปเก็บเห็ด คลิปหาอยู่หากินพี่น้อง แล้วก็เบิ่งข่าวเนาะ กินไปนำคุยไปนำก็ต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้อง เพราะว่าคาคำเขาเนาะ แต่ว่า คันบ่กินบ่เว้าไปนำ กินก่อนแล้วก็เว้า มันก็สิยาวเนาะพี่น้อง คือบ่มีเม็ดล่ะ บ่มีเม็ดเนาะ บักพริก บักพริกหวาน เพราะว่ามันบ่เผ็ด <laughs> มันบ่เผ็ดมันก็ต้องหวานเนาะพี่น้อง ว่าแม่นบ่ ม้วนผัก ผักสลัด ผักรวมเนาะ อันใส่ตู้เย็นไว้ ย้านมันเน่าพี่น้องเอ้ย ต้องเอามากินให้มันเบิดเนี่ย ตอนแรกว่าสิเฮ็ดสลัดก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดอยู่พี่น้อง ซื้อของซื้อเครื่องมาครบเบิดแล้ว ยังบ่ทันได้เฮ็ดสลัดจักถาดอยู่ แฟนก็สิได้กินนำได้ ตัวมันก็ติดเล็บเนาะ โดดมันเลย <laughs> ทะลึ่งเนาะ แม่งพี่น้องเอ้ย เจอลูกโดดแล้ว เม็ดน้อยๆ พริกขี้หนูสวน เอามาจากบ้าน มันขยำอยู่ในเนี่ยพี่น้อง บ่เห็นดอก ทั้งเขียวทั้งแดงเนาะ นี่ น้อยๆ เห็นบ่คะ กินเข้าไปก็แสบท้องเลยเนาะ นี่เห็นบ่ ขยำใส่กับอันผ้าขี้ริ้วนี่มันก็ติดกันเหนียวหนึบเนาะ เพราะว่าเนื้ออันซอยบางๆ แล้วก็มาสับอีก นี่เห็นบ่ ผู้ใดเห็นบ่ ที่มีขิง มีหอม มีเนาะ เห็นขิงชัดๆ อยู่เด้เนาะ เห็นนะ ขี้ห้ำ ผู้ใดเคยเฮ็ดกินบ่ สูตรพิสดารอีกแล้ว ก้อยดิบ ก้อยสมุนไพรเนาะ
ต้องกินข้าวนะพี่น้อง แล้วมันสิแสบท้องเนาะ ถึงกัดได้หลาย กินบ่เบิดดอกค่ะพี่น้อง สิมีก๊อกสองอยู่เลยเนาะ เดี๋ยว โอ้ ลูกโดดเลยเนาะ อันนี้เขาเอิ้นว่าท้าเจ้าของเอง กินละ
สมุนไพร ออกดอกแล้ว แก้เหนียว พี่น้องเอ๋ย อันนี้ 2 เม็ดเลยพี่น้องเห็นบ่ เอาไปก็โดนฮ้องไห้แล้วพี่น้อง โอ้ เสียงเขาตัดหญ้าพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ เอา เสียงดังเนาะ เขาตัดหญ้า ขอโทษขออภัยพี่น้องครับ เดี๋ยวกินอีกจะค่ำกันเนาะ อยากกินอันนี้นะ มะระ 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 มะระกลายพันธุ์บอกเขาเอิ้นมะระขี้นกดอกเนาะ มะระแขก มาจากประเทศใดบุ มาจากประเทศไทยบ่เนาะ เพราะว่าเมืองไทยก็มีเนาะ อยู่บ้านเอสแอลก็กลายพันธุ์นี่เป็นทรงนี้แหละเนี่ย แต่ว่าสิหน่วยน้อยกว่านี้จักหน่อยอยู่เนาะ มันหอม แต่ว่ามันเผ็ด คิดถึงหมู่ คิดถึงพวก คิดถึงทุกคนที่เคยแล่นสู้มานำกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ไผหน้าที่มันแหละเนาะ พอผ่านกฎไปแล้วก็แต่ละคนต้องทำการทำงานแหม เลยบ่มีเวลาพ้อกันดอกเนาะ อีกจักหน่อยเอสแอลก็สิกลับไปอยู่เมืองไทยแล้วเนาะ อุ๊ย ขอโทษพี่น้อง กินไปก็ผู้เฒ่านี่กินแล้วมันเป็นจั่งซี้เนาะ แต่กี้เคยเห็นแต่ผู้เฒ่าน่ะกินอิ่มแล้วเลิกบักเนาะ มาโดนเจ้าของแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว แต่ว่ามันยังแซ่บอยู่ว่าสิเซา เพราะว่าเดี๋ยวมันสิยาวพี่น้อง เดี๋ยวไปกินต่อหลังบ้านคือเก่าล่ะ ตามปกตินิสัยเอสแอล ว่าแต่เฮ็ดคลิปกินยามใดมันยาวโลดเนาะ ยาวอีหลีหลอเด้อ ตุ้ย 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 หาก้อย หาสมุนไพร หาสารพัด แซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลี ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดลองเฮ็ดแล้วสูตรนี้ ยกให้เลย ไม่มีกลิ่นคาว มีแต่แซ่บ สูตรเนี่ยเนาะ คันนั้นแฮ่งอันมีอันอิหยังล่ะ เม็ดผักชีลาวบ่ ขั่วตำใส่หอมจั่งซี้เลย แต่ว่าเอสแอลบ่มีเนาะ ตามมีตามเกิดค่ะพี่น้องค่ะ กะสิได้เวลาล่ำลาพี่น้องแล้ว เดี๋ยวคลิปมันสิยาว ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าเจ็บอย่าจน ให้มีแต่โชคแต่ลาภ มีความหมานเข้ามาเด้อพี่น้อง ทุกผู้ทุกคน เอสแอลก็สิลาละเนาะ พอหายเหงา พอหายคิดถึงเนาะ เฮ็ดคลิปประมาณนี้ล่ะ มาเม้าท์มอยคุยก้อยเนื้อนู่นนั่นนี่กับพี่กับน้องจักหน่อยเนาะ กับเอฟซีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกกำลังใจ อย่าลืมว่าฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ ขอกำลังใจคนละไลค์ คนละไลค์ คนละแชร์ในเด้อพี่น้องค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย
So far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared.